ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม 2567 ดังนี้ วันพุธที่ 3 มกราคม 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมประชุม วางแผน ติดตามผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม 2567 ณ ห้องประชุมสกร.อำเภอลืออำนาจ วันที่ 5 มกราคม 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สกร.อำเภอลืออำนาจ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาแนวทางการดำเนินงานในการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET โดยมีว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมปทุมราช สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมเคารพธงชาติ และสวดมนต์ไหว้พระ พร้อมประชุมวางแผน ติดตามผลการดำเนินงานประจำสัปดาห์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ เข้าร่วมการจัดกิจกรรมโครงการ สกร.ส่งความสุขให้น้อง ประจำปี พ.ศ. 2567 โดยมอบของขวัญ อุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆ นักเรียนในถิ่นทุรกันดาร ณ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านภูดานกอย ตำบลคำโพน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายประพันธ์ทองพราว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ วันที่ 10 มกราคม พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อเพิ่มศักยภาพผู้เรียน ด้านวิทยาศาสตร์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา101 วันที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้ นายพรศักดิ์พรหมรา ตำแหน่งครู ร่วมต้อนรับคณะนิเทศจากสกร.จังหวัดอำนาจเจริญ ในการนิเทศกลุ่มอาชีพ กลุ่มสนใจ กลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 โดยมีว่าที่พันตรี อดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย นายเศรษฐี แพรกนัทที นายอำเภอลืออำนาจ และหัวหน้าส่วนราชการ เทศบาลตำบลอำนาจ คณะครูโรงเรียนเทศบาลอำนาจ ทั้งนี้ สกร.อำเภอลืออำนาจ ได้นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และกิจกรรมโบว์ลิ่งหรรษา ทายคำสำนวนสุภาษิตให้กับเด็กๆในครั้งนี้ ณ หอประชุมโรงเรียนเทศบาลอำนาจ ครูกศน.ตำบลโคกกลาง จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 ร่วมกับเทศบาลตำบลโคกกลาง โดยมีกิจกรรมวาดภาพระบายสี เป่าลูกโป่ง บริการอินเทอร์เน็ต โดยมีท่านสจ.ทนายกฤษชัยอมฤตประเสริฐศรี สมาชิกสภาอบจ.อำนาจเจริญ เขต 1 ลืออำนาจ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ วันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2567 นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ 68 ประจำปี พ.ศ. 2567 ครูดีสอนดี ศิษย์ดีเรียนดี มีความสุข โดยมีนายเศรษฐี แพรกนัทที นายอำเภอลืออำนาจ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ หอประชุมโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคม อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ รับการนิเทศ ตรวจเยี่ยม ติดตามการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ โดยนายประพันธ์ทองพราว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องประชุม สกร.อำเภอลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2567 นางแสงเพ็ญโล่คำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีเปิดงานประเพณีบุญคูลาน สืบสานวัฒนธรรม อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี 2567 โดยมีนายเทพรัตน์ ตันตยานนท์ ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิด ทั้งนี้ สกร.อำเภอลืออำนาจ ได้จัดกิจกรรมการสาธิตผลิตภัณฑ์จากข้าว การทำข้าวป่า โดยมีว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ เยี่ยมชมการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 18 มกราคม พ.ศ.
2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ ดำเนินการจัดโครงการไวโซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอลืออำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ มอบหมายให้ นายพรศักดิ์พรหมรา ครู นายธนพล ทิพรัตน์ ครูกศน.ตำบล และนางสาวอาทิตยาสิงหาเลิศ ครูผู้สอนคนพิการ ร่วมเป็นวิทยากรโครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดทำแอปพลิเคชัน เพื่อการจัดการเรียนรู้และช่วยเหลือผู้เรียน ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 มกราคม พ.ศ. 2567 โดยมีนายประพันธ์ทองพราว ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมพระเหลาเทพนิมิต สกร.อำเภอพนา อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ วันจันทร์ที่ 22 มกราคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ ดำเนินการจัดโครงการค่ายพัฒนาผู้เรียน อบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด รุ่นที่ 6250/อจ. 46 ระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มกราคม 2567 โดยมีนางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ เป็นผู้กล่าวรายงานในพิธี และได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีกีรติกุลบุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธี ณ กรมทหารพรานที่ 23 อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 29 ถึง 30 มกราคม 2567 นางแสงเพ็ญโลคำ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลืออำนาจ พร้อมด้วยบุคลากร สกร.อำเภอลืออำนาจ นำนักศึกษา สกร.อำเภอลืออำนาจ ร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนรู้ด้านกีฬา สกร.เกม ประจำปี 2567 ณ สนามทุ่งบูรพา จังหวัดอุบลราชธานี